สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอโทษแมงวันด้วยพี่น้องขนาดติดอันแนวอันติดแมงวันแล้วก็ยังอันนั้นซื้อเนื้อมาสี่ร้อยบาทพี่น้องเลย โลกวัวนี่ได้เสือ มานำพอได้ย่างเนื้อติดมันพี่น้องเลย นะคนทางวนน้องมนกำลัง เฮ็ดลาบสู้กิน
มามาถ่ายเบิ่งเคียงนี่ มาถ่ายเบิ่งคัก
<laughs> เคียงกันเป็นไล่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ๆเออมันมันดำนะมันไม่ได้ออกดอกมันเป็นแนวนี้
เออ เป็นแนวนี้พี่น้อง
เออเคียงกับเป็นตะขี้เดียดโซกปรก
อืม
ด้ามอันกระทะกับเป็นตะขี้เดียดเออกูบ่ได้เลียดอกด้านกระทะ
อืม มันเป็นแบบนี้พี่น้องเลย
อืม
เขาล้างแล้วเขาทำความสะอาดเรียบร้อย
เออ
เพิ่นสิมองในกระซ้างมันดอกขั้วบ้านนอกเขาของบ้านนอกเขา ถ้าสมัยไปให้ไปหน้าเฮ็ดได้ก็กินดอก
บ้านนอกนะไม่ใช่จะทำความสกปรก
อืม
อืม อืม
ทางต่อแล้วแต่มุมมองของเพิ่น เขาก็เฮ็ดสะอาดครับ ทำนี่แหละพี่น้องเลยที่ซื้อเคียงไม่ตลอดก็บ่มีเงินพี่น้อง
เอา เออ
โอ้เนื้อไหม เนื้องามอีหลี อืม ซอย เฮ็ดเฮ็ดแบบเป็นลาบแบบเป็น ซอยเอาพี่น้องเลย เนื้อเนี่ยมันลาบแซ่บพี่น้องมาเป็นซีมึงมันมันมัน
มันเป็นเนื้อเสือป่ะมันจริง
เนื้อเสือ
มันเรียกว่าเขาย่าง
เอาย่างน้ำอยากย่างก็ย่างแต่เอามาซอยมันจังหน่อย
แล้วเอาหมอมาเด้อลูกเด้อเอาหมอน้อยมามาต้มเพียเอาเพียไปต้ม
อืม ซอยไปเองนี่นะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บบ้านเฮา บรรยากาศก็ออกลุ่มๆนะจักหน่อยหรอกอันนี้ก็ได้ บรรยากาศพี่น้องเลย นี่ตามพอดี เนี่ยนี่ก้อยแซ่บขนาดนี้นะ มันเป็นเนื้อแข็งๆมันเป็นเนื้อแบบ กัดเร็วๆ โอกัดมันมันนะแซ่บ เนื้อส่วนนี้นะ ส่วนลิลลี่นะ อันนั้นเพิ่นไปอูเพียอยู่พี่น้อง อูเพีย เพื่อ
แดดอ่อนจะเราก็สิพาเพิ่นเสียหญ้า เสียทั้งแก่หัวพุ่นบัดนี้
มันแนะช่วงนั้น เนี่ยทำคำมาแรงนะ แหมถุงที่สามมันเนี่ยนะคอยใส่
เออใส่ไปรดมันบ่ขมดอกบีอันนี้ค่ะ
เอาพี่น้องมาเนี่ยใส่ถาดผักมาอ้างนู่นล่างมาแล้วมัน ถาดผัก
ผักมีอะไรมั่ง
อืม
นี่ค่ะ
อืม
อืม
หลายชนิด
กินกับก้อยเนาะ
อ่ะ เอาแม่นจัดไป
อืม
ซอยเข้าไปบัด เนื้อนี่เฮ็ดสมเนาะพี่น้องอัน
อืมใช่นะเราคอยสิเฮ็ด
แซลมอนมาเฮ็ดสม
คอยสิฟักเฮ็ดสม
อืม เนี่ยอึนตุ่นอยู่งามอยู่
อืม เฮ็ดสมเนื้อไปกิน
อืม
พอได้ปิ้ง
จังว่า บรรยากาศสุดยอด ว่านเลย เอาปรุงกันเลยบัดนี้ ใบมะกรูดใส่ไปก่อนหน้านั้นแล้ว ปลา คักขนาด ให้เขาขัวเข้าไป
เอาแป้งนัวเฮาคือบ่มีหึ
แบบนัวก่อน เอาพี่น้องปนไปนัวกันนะเอาเอาไว้นี่ก่อนก็ได้เนี่ย
เอาใส่ถุงอ้อย
อืม
มาถุงห่อนมาเอาเข้าตู้ไว้
เออ เนาะ ใส่แป้งนัวเข้าไป
บ่ใส่ดอกเบี้ยค่อยบีปลาร้าพอ
อืม ก้อยได้บีอะไรเพราะว่าเขาเฮ็ด ลาบใส่บี เพียกับอูมาแล้วเด้ จอมบ่ใส่ อืม
มันบ่ซื้อผักสะระแหน่มาเนี่ยเนาะ
อืม
เดี๋ยวค่อยสิปลูกเองหรอก มันเทื่อผักเฮาอยากกินเนาะที่เฮาต้องการก็บ่ได้มีเด้พี่น้อง
อืม แซ่บบ่
เอา จิ้มมึงกันนะ
ใส่ซีมนู่น เด้อพี่น้องแล้วมาเป็นซีมกัน อืม
เป็นอะไรพ่
ขม บัดนี้นั่นนี่ติดหวานนี่นี่สุดยอดพี่น้องเลย ไม่ยังอยู่บัด
อย่างเสือก่อน
เอาพี่น้องย่างเสือพี่น้องมันจะเฮาย่างในเตาถ่านนะเดี๋ยวมีเครื่องอบเลยแต่ว่าเฮาอยากย่างได้กินไฟน้ำ
แซ่บ
ใกล้สุกยังครับ
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อืมกำลังเหลืองอ่อยๆอยู่นี่ อืม
แซ่บเนาะ
จ้ะสด
ยอดพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องมา โอ้ยไรแมงวันต่ำกัน
โคตรว่าแมงวัน
ปวดแมงวัน
เป็นตะหน่ายคักเนาะ
อ๋อเจ้าเจ้าเอา
มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวกินกับเนื้อเสือ
มากินน้ำกัน
พี่น้องมา อืม สุดยอด
ย่างเสือ อืม ข่อยเราเป็นเสือ
อืม
ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากเป็นลายเหยื่อ
อืมยังไง
<laughs> อิ้วอืมมีความสุขบ่
อืม
อืม คนเฮาเรามีความสุขมีความสุข
เสือ
เบิ่ง ก่อนข่อยสิกินนี่เด้อให้บ่เผ็ดกินไปเดี๋ยวข่อยสิมาตอบคอมเมนต์นี่
อืม
มันเคียงหัวเจอว่าซั่นซะอืม เดี๋ยวจะตอบคอมเมนต์นี้ให้หน่อยนะคะเดี๋ยวอันนี้จะออกเบิ่งเบิ่งอ่านคอมเมนต์ก่อนเดี๋ยวจะไม่ตอบตรงประเด็นว่าซั่น ขอโทษนะครับ คุณบอกว่าคุณรักเมีย แต่คุณทำไมไม่จดทะเบียนสมรส เมียคุณก็เหมือนแค่ เหมือนแค่นอก นอกเอ่อนอกกฎหมายไม่มีสิทธิ์แม้แต่กระทั่งบ้านและที่ดิน
อืม
แค่คนอาศัยไม่มีคุณสมบัติ ไม่มีคุณสมบัติ ก็เป็นของญาติคุณเท่านั้น แต่นางก็ทำตัวกลางก้าง ด่าคนไทยถุยน้ำลาย
อืมอ่างจะคำเดียวเนาะ
ทำ ทำตัวสะทุนว่าซั่นซะอ้าว
จริงๆแล้วมันเกี่ยวกันกับญาติข่อยญาติข่อยก็อยู่คนละครอบครัว
เขาไม่เกี่ยวหรอกค่ะ
บ่เกี่ยวดอก
ญาติพี่น้องบ่าวเพชรน่ะ เพิ่นมีอยากมีกินเรือพุ่มเพย
อืม
สมมติว่าบ่าวเพชรตายไปแบบนี้นะพี่น้องค่ะโอ้ยกูว่าเลือดใจเถอะเนาะ
<laughs>
โอ้ไปตายดอกผัวสุดที่เลิฟอืมเดี๋ยวเมียไม่มีที่ซุกหัวนอนเด้เออสิบอกว่าให้เด้อสมมติว่าบ่าวเพชรเป็นอะไรไปนะคะ บ้านแล้วก็ที่ดินตรงนี้นะคะ ก็มีผู้สืบสันดานเด้อก็คือน้องมนาเด้อพี่น้อง
ใช่แล้ว
ก็คือลูกเขา กูไม่ได้ไม่เป็นไร กูไม่อยากได้อยู่แล้ว ที่กูอยู่ทุกวันนี้กูอยู่
แม่
น้ำลูกกับน้ำผัวแค่นั้น
หม้อปัดเขามีสมบัติหลายเนาะ
เออ
อืมญาติพี่น้องข่อย
ไม่ไม่ไม่ลบออกลบออกเคียงเอาน้องนะ
มีนะ มีนะข่อยละขี้ไล่ก็หมู่ญาติพี่น้องข่อยเพิ่นก็สบายหมดแล้วพี่น้องข่อยเพิ่นบ่มายุ่งนำดอกอืม
อืม เด้อแม่นความมึงเบิดมึงเว้าหยังมานะแม่นความกูก็ได้อยู่แค่เป็นคนอาศัย ถ้าจะพูดตามกฎหมาย ถ้าพูดตามกฎหมายแล้วกูไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของบ้านหรือเป็นเจ้าของที่ดินนี้ได้ ถูกต้อง เพราะว่ากูบ่เป็นคนไทยนะ เพราะกูไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผัวสาเหตุที่บ่จดเพราะหยังหูบ่บ่มีเงิน <laughs> เออ ไม่ได้ใช่ว่า ต้องอ้างว่าบอกหักเมียรักเมียจังสั้นจังซี่ แต่ไม่แต่ไม่ได้จดทะเบียนให้ ไม่ต้องเอาทะเบียนสมรสมาเป็นมาเป็นเขาเอิ้นเอียงวะมาเป็นขอผูกมัด
มาเป็นแรงกดดัน
เออเขาเรียกว่า คนเราน่ะ มีทะเบียนสมรส ถึงจะเอิ้นถึงจะเอิ้นว่ารักแท้นู่นนี่นั่นบ่ไม่เกี่ยวค่ะ เออสำหรับข่อยกับบ่าวเพชรนี่เด้อไม่จำเป็นต้องทะเบียนสมรสหรอก คนเราถ้าจะอยู่ด้วยกัน บางคนบางคู่เขาจดทะเบียนสมรสเขาก็ยังเลิกกันได้
อืม
อืม แต่สำหรับข่อยกับบ่าวเพชรน่ะเราอยู่กันอย่างพี่อย่างน้องอย่างพ่ออย่างแม่ อย่างคนรู้ใจกันซึ่งกันและกันแบบผัวเมียเข้าใจกันพอ
อืม
ไม่จำเป็นต้องว่ามีทะเบียนสมรสและ
เอา
จะเป็นข้ออ้างแบบนี้
อยากบอกให้เจ้าซื่อๆบัดความหมายบัดเจ้าไปซื้อดินอยู่ลาวน่ะ
อืม
ข่อยบ่ได้หยังนำก็คือคือบ่เห็นคืออีหยังซั่นน่ะแม่นบ่
อืม
เขาคือบ่เห็นคิดซั่นพี่น้อง
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ว่ามีทะเบียนสมรสแล้วจะจะบ่งบอกว่ารักแท้จริงมันไม่ใช่
อืม เนี่ยแม่น้องมนต์ไปซื้อดินซื้อหยังอยู่ลาวข่อยก็บ่ได้ยากนำเด้พี่น้องเอ้ยเพราะเฮามั่นใจกัน
อืม อืม เออ
อืม
ถึงบ่าวเพชรถึงเพิ่นสิเป็นยังไปกับเพิ่นยังมีน้องมานา แล้วไม่ต้องพูดนะ อ่า มีลูกก็จริงแต่ลูกคุณอายุยังไม่เท่า ตามกฎหมายแล้วเขาก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกเขาอยู่แล้วล่ะ เออ จะให้คนอื่นเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นญาติพี่น้องนี่ที่บอกว่ามีสิทธิ์นะเอาแมนอยู่นอกจากบ่มีผู้ใดรับเลยเดี๋ยวคือบ่มีผู้สืบต่อเลยนี่บ่มีแล้วเขาต้องให้ญาติพี่น้อง ทางกรมที่ดินเขาที่ให้โดยอัตโนมัติเลยเนาะอันนี้นายเพชรศรีขอดเขตเพิ่นมีบุตรนะคะ อืมเพิ่นมีบุตรต้องเข้าใจเว้าเว้าอีกกระถืออีกว่าให้ญาติพี่น้องนะถ้าถ้าถ้าแม่นว่าข่อยคือข่อยนี่บ่มีสิทธิ์นี่เมียเจ้าบ่มีสิทธิ์คือจังซี่นะเออคือบ่าวเพชรนี่บ่มีไผเลยว่าซั่นซะเออ ทางกรมที่ดินเขาอาจจะยกให้
ก้นลุงน้อยข่อย
คุณพ่อ เออโดยอัตโนมัติ อืมอันนี้กูกับหูแล้วกูหูมาแค่นี้ อืมบ่อยากเป็นคนฉลาดนะกูคนโง่
วิธีกับของน้ำมนต์อภิสิทธิ์เมื่อพี่น้องเลย
อืม อืม ก็ได้แค่อาศัยแม่นได้แค่อาศัยแต่สิทธิ์มันอยู่ที่กูอ่ะ
สมบัติอัน
อืมกูบอกไว้เลยบ้านหลังนี้คือกูขายถ้ากูลั่นปากมาขายก็คือได้ขาย ถ้ากูว่าบ่ขายก็คือบ่ได้ขาย อืม มันสิทธิ์อยู่ที่กู อืม กูไม่อยากว่าว่าได้ยินมึงดอกมึงว่าบุรีกู อืมทำตัวก้างถ่มน้ำลายด่าคนไทยไปทั่ว คนไทยเหี้ยๆนะกูด่าแน่นอน
อืม
กลุ่มเหี้ยๆของพวกมึงน่ะอืมคนไทยดีๆที่เขารักกูสนับสนุนกูน่ะเยอะแยะ กูจะบอกไว้ให้ อืมแต่สู้คือบว่าสู้นั่นอันจับกลุ่มด่าคนลาวนะสะกูเป็นคนลาว อืม นะ เออด่าลาวก็ด่าแต่มึงนะเขาไงกูด่ามึงพวกมึงก็คือยังเว่าได้เวลาเขาด่าด่าคนลาวเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้พูดภาพรวมคนไปทั่วคือคอมเมนต์พวกมึงว่าแหละเอออันนี้กูก็ไม่ได้พูดภาพรวมคนไปทั่วคือกัน อืม
อืม
เข้าใจบ่กูก็ว่าเฉพาะคนที่ด่ากูด่าคนไทยก็ได้
แม่น จะบอกคนเรื่อง
อืมเฉพาะคนเหมือนกัน เฉพาะกลุ่มถ้าสิว่าคนคนเดียวมันก็บ่แม่นเนาะมันเป็นร้อยว่าซั่นซะมันจับกลุ่มด่ากูน่ะ
อืม
อืมว่ามาแล้วของขึ้น อืม ยากจะแท้ได้บ่ได้กูจะเดือดร้อนไปสังเด้เกิดมากูก็มาแต่หีอืม
อันบ่ค่อยมีหลายกว่านี้คือผักเนาะอันนี้มันราคามันมีซ้ำนี่เห็นไหมล่ะ
มีสำนี่บ่เว้าอีกแล้วว่าถ้าเขาเว้าแบบนี้ก็ว่าโอ้ยมีคำนี้ก็เว้าอยู่บ่เศร้านอกสมบัติมึงก็มันเฮ็ดให้กูเว้านะกูก็ต้องเว้าแหละอืมอืมเออถ้าตายมึงบ่เพชรตายไปแล้วกูให้แล้วเซ็นมรดกยกให้ให้ลิลลี่ไปซะจบให้ร้านนี่แหละ
อืม <laughs> มันยากเลยเนาะ
อืมมันยากหลาย
นี่เป็นคนไทยเด้
เออคนไทยเออนี่เด็กมีร้านอยู่
อืม
อืม
เด้อพี่น้องเสือร้องไห้
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนนามสกุลอยู่นี่ แล้วให้ลิลลี่มาขึ้นนามสกุลน้ำบ่าวเพชรเนี่ย
อืม
รับเป็นลูกบุญธรรมไปเลยจบ ไม่ต้องใส่สกุลอื่น อืม มันมันยากหลายนำทะเบียนสมรสนี่ก็ได้
อืม
อืม กูบอกอะไรทะเบียนสมรสมันไม่ได้เป็น ถ้าที่เฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่ดอก แต่มันไม่ได้จำเป็นสำหรับข่อย อืมมันอาจจะจำเป็นสำหรับคนอื่นแต่สำหรับข่อยมันไม่ได้จำเป็นมันเสียเงินไร้ประโยชน์ข่อยว่า เกือบแสน อืมทำทะเบียนสมรสนะ ถ้าที่เฮ็ดอะไรนะมันเฮ็ดได้อยู่ อืมถ้าเฮ็ดทะเบียนสมรสนะ จ่ายก่อนครึ่งหนึ่งก็ได้อืม สิ่งที่ข่อยบ่เฮ็ดคือข่อยเองบ่ได้ขึ้นน้ำบ่าวเพชรบ่าวเพชรน่ะเราพร้อมเสมออยากเฮ็ดให้เมียนะ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอยากให้ข่อยเบิดแม่นหยังก็ได้ อืม
เวียนให้ลูกให้เมียเรียนไปพี่น้อง มันจะน้องมดนี่แหละ
ถ้าเราบ่ฮักข่อยข่อยอยู่นำเราบ่ได้ดอกข่อยสิบอกไว้ให้ซะเด้อ อืม บ่ได้ว่าเขาข้างเจ้าของดอกนะคะ บังเอิญเกิดมาโชคดีแน่ผัวฮัก ไอ้เพชรเราเป็นคนหักลูกหักเมียอืม
เรียนจดทะเบียนที่กันเบ้าอย่างนั้นยังมีอีกหลายคู่พี่น้องเอ้ยในโลกใบนี้
อืม
คือเพิ่นบ่ได้แต่งงานบ่ได้จดทะเบียนนะแม่ครับ
บ่แม่นจะเอามาประเด็นมาเว้าว่าต้องความหักที่แท้จริงต้องมีทะเบียนสมรสยืนยันมันไม่เกี่ยวอืม
อืม
บางคนจดทะเบียนสองเดือนก็เลิกกันว่าซั่นซะ
อืม
อืม บ่ได้หยังข่อยก็บ่สะออนดอกข่อยบ่เคยสะออนอีหยังทั้งสิ้น
มันขึ้น มันขึ้นอยู่นำปัจจัยมันขึ้นอยู่นำมันความพร้อมของแต่ละครอบครัว
เออ
อืม
จะไปทำทำไมอ่ะก็ในเมื่อทางในนี้มันก็รู้ๆอยู่ว่ามันเป็นของตัวเองอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องว่าโอ้ยถ้าเกิดเลิกไป กลับเมื่อแต่โตบ่ได้หยัง บ่ได้หยังก็ยังมีลูกค่ะดิแล้วบ่ให้ลูกแล้วเราใส่ไผ บ่ว่าแล้วของสมสางมานำกันที่จะไปให้คนอื่นเอาเมียใหม่ให้เมียใหม่มันบ่แม่นแบบนั้นไผผิดยอม
อืม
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 อยากได้เมียใหม่สมมติว่าป้ากับข่อยซะ ไปมีเมียใหม่ก็คือไปสั่งไปแปลงเอาใหม่เบิดของนี่เลยก็คือให้ลูกเบิด
อืม
ข่อยก็บ่มีสิทธิ์เจ้าก็บ่มีสิทธิ์ข่อยบอกไว้เลย อืม ได้เงินร้อยล้านอืม
<laughs>
สมบัติกูนี่
ผู้ใดจะเอาอันพ่อล่ะแม่ มันมีคนเอานำเนาะ
ว่าคนเฮาสมุดพอถ้าเกิดคนเฮามันบ่แน่บ่นอนชีวิตคู่นั่น
อืม
ยี่สิบปีสามสิบปีเขาก็เลิกกันหาเมียใหม่ก็มี เออ
อืม
อยากได้ก็หาเอาใหม่ เออบ่เห็นตีพออันบ่ได้ว่าให้เลย อันนี้ปูแหลม สมบัติเมียเรากับเราเราให้ลูกเบิดเราได้เมียเราบ่ได้ให้เมียเรา เราไปสั่งเอาใหม่อีพ่อ
อืม
เออ ปูแหลมเด้อเบิ่งเป็นตัวอย่าง อืมหญ้าเราบ่ได้ได้หยังเลยได้หญ้าน่ะ อืม
ไม่ไปได้ทำ
อืม
แต่พออย่างนี้ประเสริฐคน
แล้วบอกเลยบอกหญ้าเจ้าสิเอาข่อยก็เอาสมบัติข่อยบ่ได้มีให้เจ้าได้ข่อยให้ลูกข่อยเบิดแล้ว ปูแหลมมานี่ไปเบิ่งเอาเด้อเราให้ลูกเราเบิดเลยลูกเราสามคนคนละซ้ำกันเบิดให้ซ้ำกันเบิด
อืม อืม
อืมบ่าวเพชรเป็นลูกหลานเป็นที่ได้หลายกว่าหมู่เด้อได้ซ้ำกัน อืม
ตามหลังเนอะ
หญ้าแล้วก็ยังเอาอย่างความหักเห็นบ่ปูแหลมว่าสิมีความรอมันจะใช่เราเถ่าเลยมิแต่ว่าดูแลช่วยกันไป อืม แล้วมันคือคนอื่นไปด่าหญ้าแล้วแบบอืมมึงหวังสมบัติเขาสิมึงถึงมาอยู่กับปูแหลมมันบ่แมน
อืมใช่ได้มัน
อืมก็ย้อนหักแล้วเราจะอยู่น้ำกัน
อืมเรื่องดูกัน
อืม อืม ความดีของเราก็หลายก็บ่ว่าดอกอันนี้ฮะ อืม คนที่ดูแลผู้หอเฮาเฮาก็ดีใจแม่นล่ะพ่อใหญ่เพชร
อืม
อืม ไปวางว่าอืมวางสมบัติดิขอยเห็นเด้อคอมเมนต์ว่าหญ้าวางสมบัติสมบัติเพียงมีแต่ไข่หำเราตอบแม่นความเล่าหั่นล่ะอืม
ทำมันน้ำไปป่วยอย่างเงี้ย
อืม
เจ็บไข้ได้ป่วยไม่ได้ยาเบิ่ง
มีแต่หญ้าเลยเบิ่งท้องเฒ่าคนละเบิ่งกันเอง
พอไปกันมีแต่
ลูกเต้ากับทามีกับทรงยืนบ่มีแล้วก็แล้วไป
ตรงเงินอืม
เฮากับครอบครัวเฮา
ลูกเต้าพ่อแม่มันทิ้งกันไม่ได้หรอก
อืม
เอาไปลองฟังแม่โคมนอธิบายไปนั่นเหนื่อยยิ้มหน่อยนะแม่นะวันนี้เนาะ
อธิบายแบบชุนๆได้ไปสนใจนะ
<laughs>
อืมผู้ได้ว่ากูว่าบ่ม่วนให้ว่าใส่ อืม
เอามามาดีครับ
ก่อนอื่นกะกะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อว่าบ่สุภาพในภาเขาขอโทษสำหรับคนที่เพิ่นเข้าใจเฮาคนใดบ่เข้าใจบ่ได้ขอโทษเด้อค่ะเด้อลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อืม
อืมเฮงเฮง
ไม่กินรส